ขอให้ทุกคนกดติดตามช่อง Prime Tech หก เพื่อไม่พลาดทุกคลิปใหม่และตอนนี้ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Prime Tech หก ในภาษาไทยพร้อมรีวิวสมาร์ทโฟนรุ่นล่าสุด OPPO Reno สิบห้า Pro ห้า จี ที่หลายคนรอคอยด้วยประสบการณ์ใหม่ที่ครบเครื่องและทรงพลังสำหรับการใช้งานทุกแบบของคนยุคปัจจุบัน OPPO Reno สิบห้า Pro ห้า จี มาพร้อมดีไซน์บางเบาสีสันพรีเมียมและงานประกอบที่โดดเด่นโดยรุ่นนี้เน้นความรู้สึกหรูหราและจับถนัดมือ พร้อมเสริมด้วยกรอบที่แข็งแรงและฝาหลังแบบสัมผัสเนียนพิเศษทำให้เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการสมาร์ทโฟนที่ทั้งสวยและทนทาน ภายในใช้ชิปประมวลผลรุ่นใหม่ที่เพิ่มความเร็วในการทำงาน เล่นเกมได้ลื่นไหลเปิดแอปหลายตัวพร้อมกันได้อย่างไม่มีสะดุด และยังช่วยประหยัดพลังงานอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อการใช้งานระยะยาวตลอดทั้งวัน หน้าจอของรุ่นนี้ใช้เทคโนโลยีขั้นสูง ความสว่างสูงรายละเอียดคมชัดพร้อมอัตรารีเฟรชที่ทำให้ทุกการเลื่อนหน้าจอเป็นไปอย่างนุ่มนวล สีสันเที่ยงตรงเหมาะสำหรับการดูหนัง เล่นเกมหรือใช้งานโซเชียลมีเดียแบบต่อเนื่อง นอกจากนี้ยังรองรับความทนทานต่อแสงแดด ทำให้มองชัดแม้อยู่กลางแจ้ง กล้องของ OPPO Reno สิบห้า Pro ห้า จี ถือเป็นจุดเด่นด้วยระบบกล้องหลักความละเอียดสูงที่ถ่ายภาพได้คมชัดทั้งกลางวันและกลางคืน รองรับโหมดกลางคืนอัจฉริยะปรับแสงและสีให้สมจริง และยังมีระบบกันสั่นที่ช่วยให้ภาพและวิดีโอนิ่งทุกสถานการณ์ กล้องหน้าก็ถูกปรับให้ดียิ่งขึ้นเพื่อการเซลฟี่ที่สวยเป็นธรรมชาติ แบตเตอรี่มีความจุสูงใช้งานได้ยาวนานตลอดวันและรองรับชาร์จเร็วรุ่นใหม่ที่ช่วยลดเวลาในการรอชาร์จอย่างมาก เหมาะสำหรับคนที่ต้องทำงานหรือเดินทางบ่อย พร้อมระบบระบายความร้อนที่ช่วยให้เครื่องไม่ร้อนเกินไปแม้ใช้งานหนัก ในด้านระบบเสียงและการเชื่อมต่อ รุ่นนี้ให้เสียงคมชัดมีลำโพงคู่เพื่อประสบการณ์ดูหนังแอร์และเล่นเกมที่สมจริง รองรับ ห้า จี เต็มรูปแบบอินเทอร์เน็ตเร็วทันใจและยังรองรับ Wi-Fi เวอร์ชันล่าสุดที่เสถียรและครอบคลุมมากขึ้น ซอฟต์แวร์ของ OPPO Reno สิบห้า Pro ห้า จี ใช้งานง่ายลื่นไหลและมาพร้อมฟีเจอร์ปรับแต่งที่หลากหลาย เพิ่มความเป็นส่วนตัวความปลอดภัยและประสบการณ์ใหม่ที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ได้อย่างดีเยี่ยม ทั้งหมดนี้ทำให้ OPPO Reno สิบห้า Pro ห้า จี เป็นสมาร์ทโฟนที่ครบจบในเครื่องเดียว ทั้งสวยแรงคุ้มค่าและเหมาะกับทุกไลฟ์สไตล์ของผู้ใช้ยุคใหม่ อย่าลืมกดติดตามช่อง Prime Tech หก เพื่อรับชมรีวิวใหม่ๆ และสนับสนุนช่องของเราแล้วพบกันในคลิปถัดไป